จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา วันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนา และดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา โดยมีนายบดินทร์ เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยปลัดจังหวัดนครสวรรค์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์หัดว่าหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลพนอนและอสม โดยภายในกิจกรรมได้ร่วมกันพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา โดยการกำจัดวัชพืช และผักตบชวาในแหล่งผลิตน้ำประปาในพื้นที่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาเพื่อช่วยรักษาระบบนิเวศรวมถึงสภาพแวดล้อมในแม่น้ำ และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคน้ำประปา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางณภัส สื่อสุนทรานนท์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนในหลักสูตร เตรียมความพร้อมครอบครัวชุมชนในการดูแลผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวชและยาเสพติดภายหลังจากการบำบัดรักษาตาม โครงการนครสวรรค์สุขก้าวเลี้ยวโมเดล กิจกรรมที่สองประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแชฟไฟโรงแรมโบนิตโตชิโนอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานและมีนางเยาวภาพโนภาสพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมงาน